สวัสดีค่ะเพื่อนๆ กัลยาณมิตรทั้งหลายนะคะ วันนี้เราก็เอา อานุภาพแห่งการสวดพระคาถา เงินล้านนะคะ มาแบ่งปันเพื่อนๆนะคะ เพราะว่าการที่เราเอามาแบ่งปันใช่ไหมคะ ก็จะให้เพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่กำลังจะเริ่มสวดหรือว่าสวดมานานแล้วก็เห็นผล แต่ของเราเราเพิ่งสวดที่เราบอกไปใช่ไหมคะ เราเพิ่งสวดยังไม่ถึงเดือน แต่ก่อน อาจะขอ อธิบายก่อนนะคะว่าการสวดมนต์ทุกบท ดีหมดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเราไม่รู้ว่ามีคาถาอะไรบ้างใช่ไหมคะ ที่เรารู้ก็จะมี ตอนนี้ก็จะมี คาถาของ หลวงปู่ดูนะคะ หลวงปู่ดูกับ มหาจักรพรรดินะคะ ก็ดีนะคะเพื่อนๆ ทีนี้แต่แล้วแต่เพื่อนๆจะสวดตามอัธยาศัยใช่ไหมคะ ก็คือการสวดมนต์ก็เหมือนกับการทานอาหารใช่ไหมคะ เราชอบอันไหนเราก็ทานอันนั้นนะคะ ไม่ใช่ว่าอยู่ศาสนาไหนไม่ดีสวดมนต์อันไหนดีใช่ไหมคะ จะเป็นคริสต์เป็นพุทธอะไรก็ดีใช่ไหม แต่ก่อน ที่เรา จะมาฝึกสวดมนต์นะคะ เราก็จะไปอยู่ในหมวดกฎแรงดึงดูดใช่ไหมคะ ในหมวดของกฎแรงดึงดูดก็ดีประมาณนึงนะคะ เราก็เห็นผลเหมือนกันค่ะ ทีนี้เราก็เหมือนกับ กินอาหาร แต่ตอนนี้เราก็สวดพระคาถาเงินล้าน บวกกับการทำสมาธิ แล้วก็กฎแรงดึงดูดก็คือช่วยกันไปใช่ไหมคะ ก็คือรู้สึกว่ามันจะได้เร็วมากใช่ไหมคะ ก็คือเราพยายามทำสติสมาธินะคะ เมื่อ เมื่อวานนะคะ ก็ได้ <coughs> อานุภาพของการสวดพระคาถาเงินล้านก็แสดงผลนะคะ แสดงผลใช่ไหมวันนี้ก็จะมาไม่เยอะใช่ไหมคะ ก็จะมาแบบสั้นๆเหมือนเดิมนะคะ ให้คนที่เข้ามาฟังแล้วก็จับใจความว่าการสวด ได้อะไร คนอื่นอาจจะได้เยอะกว่านี้นะคะ แต่สำหรับดาดาก็ว่า ได้ ได้เยอะมาก แล้วก็ขอขอบคุณครูบาอาจารย์ที่ทำ วิชาสวดมนต์นี้ขึ้นมาใช่ไหมคะ คาถาสวดมนต์อันนี้ขึ้นมาใช่ไหมคะ เอ่อ เมื่อวานก่อน คลิปที่แล้วที่ดาเนี่ยที่ดาอวดไปใช่ไหมคะว่าดาสวดอะไรบ้างใช่ไหมคะ ดาก็สวดอันนี้ค่ะ มันอ่านยากก็คือเราอ่านไม่ค่อยออกนะคะ ก็คือบทไหว้พระพุทธเจ้าใช่ไหมคะ ก็คือ แล้วก็ขอขอบคุณคนที่ให้หนังสือธรรมะเล่มนี้มานะคะ ก็ตอนนี้คุณแม่ที่ให้มาคุณแม่ก็ป่วยขอให้อานุสงส์การสวดมนต์เนี่ยแผ่ไปหาคุณแม่ทัศนีนะคะ ก็คือเป็นเป็นเป็นคนที่แนะนำดาให้มาสวดมนต์ใช่ไหมคะ ดาก็ขอบคุณท่านมากค่ะ ตอนนี้ท่านป่วยค่ะ ป่วยด้วยจากการอายุเยอะนะคะ แล้วก็ขอให้คนที่มา ดูคลิปนี้ได้ อนุสงส์ได้อานิสงส์แล้วก็อานิสงส์นั้นแผ่ไปถึงคุณแม่คนที่ให้บทสวดมนต์ดามาใช่ไหมคะก็บทสวดมนต์อันนี้เป็นของเอ่อ น่าจะเป็นของพระพุทธเจ้านะคะแต่ดาก็ก็คือเราก็ได้แค่บทสวดมนต์แต่ ขอพูด จะอะไรอ่านอ่านพูดไม่ถูกอันนี้มันจะพูดยากนิดนึงใช่ไหมเราก็สวดมาอันนี้สวดมาได้ จะครบปีแล้วค่ะเพราะว่าสวดตั้งแต่เราเปิดร้านนวดใหม่ๆใช่ไหมคะตอนนี้ก็ร้านนวดก็ ถ้าเป็นเดือน เมษายนนี่ก็จะครบปีแล้วค่ะก็ ขอบคุณนะคะทีนี้เรามาเข้าเรื่องสิ่งที่เราได้นะคะจากการสวดมนต์ใช่ไหม ดาสวดนะคะแต่ก่อนดาจะสวด บทสั้นใช่ไหมคะทีนี้พอเราไปฟังใช่ไหมคะเราไปฟังอย่าลืมนะคะว่าดาฟังจากอาจารย์ยอดนะคะเพราะว่า ธรรมะอันอื่นดา ไปฟังแล้วเหมือนกับถ้าเป็นพระอาจารย์ท่านก็จะพูดแบบทำให้เราเข้าใจยากแต่ถ้าเป็นอาจารย์ยอดก็จะ จับมาย่อยให้เราเข้าใจง่ายๆใช่ไหมคะ ทีนี้ก็ สวด สวดได้จะสวดแค่เก้าบทนะคะเพื่อนๆดาสวดแค่แต่ก่อนดาจะสวดบทที่เจ็ดที่ดาเล่าไปบทที่เจ็ดแล้วก็บทที่เจ็ดแล้วก็จะสวดสวดทีนี้เราก็บอกเออบทที่เจ็ดมันสั้นไปใช่ไหมเราก็เลยไปลองสวดบทยาวๆบทที่เก้าบททีนี้พอสวดเก้าบทเราก็คือจำไม่ได้ก็เป็นคนที่ความจำไม่ค่อยดีใช่ไหมเราก็จำไม่ได้เราก็เลยต้องอ่านก็เหมือนกับเราอ่านใช่ไหมคะแล้วก็เปิดในบทสวดมนต์ของ YouTube แต่ว่ารู้สึกว่า ท่านจะท่องเร็วมากค่ะทีนี้เราก็พยายามแบบท่องให้มันทันทีนี้เราก็จับใจความได้เราก็เลยอืม งั้นเอาสวดเองที่บ้านสวดเองแบบไม่ต้องใช้ YouTube ก็ได้ใช่ไหมคะ แล้ว สวดนะคิดดูเพื่อนๆด้านสวดแค่เก้าจบนะคะตอนไปได้ต้องสวดให้มันเยอะกว่านี้นะคะแต่ยังเห็นอานุภาพของการสวดนี่ได้มากมายขนาดนี้นะคะเรานะคะที่ได้มานะคะ ขอใส่ถุงมือก่อนนะคะเพราะว่า มันจะเป็น มันจะเป็นอะไรที่ ต้อง ต้องไม่มีรอยนิ้วมือใช่ไหมคะแต่อันนี้ก็ นี่คือสิ่งที่ได้จากจากเพื่อนสามีนะคะจากเพื่อนสามีนะคะเป็นที่ ก็คือพระคาถาเงินล้านเลยค่ะส่งให้ใครก็ได้เอามาให้เราใช่ไหมคะไม่จำเป็นต้องเราจะได้มาหลายๆหลายทางใช่ไหมนี่คือกล่องของที่ได้ได้มานะคะ นี่คือตัวเกมนะคะตัวเกม เขาจะทำเป็นหลายรูปแบบ ที่เราได้มาก็จะเป็นเกมเหมือน เอ็กซ์ โอ เอ็กซ์ ใช่ไหมคะเห็นไหมคะตัวนี้นะคะ นี่ค่ะ มันจะไม่ชัดใช่ไหมคะ ในกล่องนี้มันจะเป็นเหมือนกับ กล่องเกมให้ให้เล่นเล่นใช่ไหมคะนี่เป็นตัว นี่ค่ะเป็น เอ็กซ์ โอ เอ็กซ์ ใช่ไหมคะ ทีนี้ ตัวที่ได้มานะคะ ก็คือกล่องนี้ค่ะ กล่องนี้คืออานุภาพของการสวดพระคาถาเงินล้านล้วนๆค่ะ ไม่มีอะไรบังเอิญจริงๆค่ะ ได้มาจากการสวดจริงๆค่ะ นี่ค่ะ แล้วทีนี้เราต้องระวังนะคะ เพราะว่าถ้ามันเป็นรอยแล้วมันจะต้องมามีการทำความสะอาดใช่ไหมคะ นี่นะคะ ดีใจกับตัวเองมากนะคะ ไปแป๊บนึง ลีลานิดนึงนะคะ นี่ค่ะ อ้าว ไม่ออก ดึงดูดไปนะคะเพื่อนๆ ไปสวดนะคะเพื่อนๆ นี่คืออขออวด เพราะว่าการสวดมนต์แล้วมันได้ใช่ไหมคะ แต่รู้สึกว่าใคร อันนี้คือเกม เอ็กซ์ โอ เอ็กซ์ นะคะ แต่มันเป็นรูปแบบของการ รูปแบบของเหรียญกระสาบใช่ไหมคะ ที่เขาทำสะสมกันที่ประเทศนี้ใช่ไหมคะ เราก็ที่เราได้มาก็จะมีประมาณนี้ใช่ไหมคะ นี่คือดีใจกับตัวเองมากนะคะ ก็คือขอบคุณกับการสวดมนต์นี้มากนะคะ ก็ อันนี้ก็ คือ คือเพื่อนๆจะพูดว่าได้แค่นี้เหรอคะสำหรับดามันไม่ใช่แค่นี้นะคะ เหรียญที่เขาซื้อให้นะคะ เป็นเพื่อนของสามีที่ว่าเขามาดื่มเหล้าบ่อยๆใช่ไหมคะ แล้วทีนี้เขามาทำทำของที่บ้านดาพังเสียหายที่นี่ก็คือเก้าอี้ใช่ไหมเก้าอี้ก็คือราคาแค่แค่ยี่สิบยูโรอะไรเงี้ย แต่ทีนี้เขาซื้อของชิ้นนี้มาให้นะคะ ของชิ้นนี้ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบยูโรค่ะเพื่อนๆ ก็ตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ เอ่อ น่าจะ เก้าพัน เท่าไหร่ เก้าพัน บาทนี่แหละค่ะ ก็คือคิดดูค่ะ เมื่อวันนั้นดาได้ค่าขนม เจ็ดสิบ ยูโร วันนี้ดาได้ของชิ้นใหญ่มาก และเพื่อนๆคิดว่าการสวดมนต์เนี่ย มันจะดีไหมล่ะคะ อย่าถามว่าบังเอิญนะคะ ดาเนี่ยเป็นคนที่ไม่เคยโชคดีนะคะ ก็คือพูดไปแล้วว่าเพื่อนๆทำงานเขาได้ค่าขนมกัน ห้าสิบเจ็ดสิบ ดาไม่เคยได้นะคะ จากที่ดาสวดดาได้ มันไม่ใช่เรื่อง ไม่ใช่เรื่องบังเอิญของเพื่อนขอเพื่อนๆนะคะ อ่ามาฟังคลิปนี้แล้วก็ไปสวดมนต์นะคะ สวดมนต์ทำสมาธิไม่ว่าเพื่อนๆจะอยู่ในบทไหนการสวดมนต์ก็ดีหมดค่ะ แต่ดารู้สึกว่าพระคาถาเงินล้านนี่ถูกจริตกับดามาก แล้วก็บวกกับกฎแรงดึงดูด แล้วเราก็ทำสมาธิไปวันไหนที่เรา ถ้าเราไม่ถ้าเราเครียดนะคะ เราไม่สามารถทำสมาธิได้ เราก็หลังจากการผ่อนคลายแล้วเราก็มาทำสมาธิในการสวดบทสั้นก็ได้ค่ะ บทบทที่เจ็ดที่ดาเล่าไปใช่ไหมคะ ก็คือถ้าใครไม่รู้ว่าสวดพระคาถาเงินล้านยังไงที่ไหนนะคะ ก็ไปค้นเอาใน Google ค่ะ เพราะว่าดาก็ค้นจาก Google เหมือนกัน ค้นมาแล้วก็มาสวด ฟังจากหลายๆคนแล้วก็เอามาสวด แล้วเราก็อยากเป็นหนึ่งในการ หนึ่งใน หนึ่งในอานุภาพ ในการสวดเอามาเล่าให้เพื่อนฟังให้เพื่อนโอ้ยลิ้นพันกันเลยขอให้เพื่อนๆนะคะ มีความสุขมีสมาธิมีจิตใจแน่วแน่กับการสวดมนต์นะคะอย่างน้อยวันละห้านาทีสิบนาทีก็ถือว่าเป็นการสร้างสมาธิใช่ไหมคะ การสวดมนต์ไม่ว่าจะเป็นบทไหนก็ดีหมดค่ะเพื่อนๆอานุสงส์อาจจะแรง มากแรงน้อยแล้วแต่จิตศรัทธาของเรานะคะไอ้ที่ดาสวดเนี่ยดาก็คือ เอ่อหวังรวยจากการนวดนะคะหวังรวยจากการนวดลูกค้าใช่ไหมขอให้ลูกค้าเข้ามาในร้านเราเยอะๆแต่ทีนี้ สิ่งที่เราทำ มันก็ได้มาจากหลายๆทางใช่ไหมคะทุกอย่างเกิดขึ้น ถามว่าเราสวดแล้วเราต้องโลภใช่ไหมคะมันก็ต้องมีความอยากใช่ไหมคะเราทำเราเราทำอะไรเราก็ต้องหวังผลแต่ก่อนที่เราจะได้สิ่งนั้นมาเราก็ต้องสร้างเหตุและผลนะคะให้มันได้มาใช่ไหมคะก็คือ ประมาณนี้แหละค่ะไปหาฟังประสบการณ์คนหลายๆคนแล้วก็บอกการสวดนี้ดีมากนะคะ ไปแล้วค่ะเพื่อนๆขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีค่ะ